สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่เครื่องดูดฝุ่นไดสันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี สี่สิบสี่ นี่เราดูจากตัวนี้ ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า ดี ซี สี่สิบสี่ นะครับ ก็ใช้งานมาหลายปีแล้วค่อนข้างน่าจะถึงประมาณ สี่ปีได้แล้วนะครับ ตัวนี้ นานแล้ว ก็แบตเตอรี่เริ่มหมดแล้ว ผมมีคลิปคราวที่แล้วนะครับ เป็นคลิป ดี ซี สามสิบสี่ ตัวนั้นผมสั่งแบตเตอรี่จากจีนมาก็ใช้งานได้ประมาณ สอง ปีแล้วก็หมดอีกแล้ว แต่ตัวนี้ผมลองสั่งศูนย์ดูนะครับ เป็นแบตเตอรี่แท้ อ่า แบตเตอรี่แท้ตัว ดี ซี สี่สิบสี่ นี่นะครับ จะราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ถ้า ดี ซี สามสิบสี่ อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้เป็นราคาศูนย์ไทยนะครับ แล้วก็ อ่า ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งกี่ก้อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้ เป็น ดี ซี สี่สิบสี่ ตัวนี้จะแพงกว่าตัวนู้นนะครับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็น Animal Set อ่า อันนี้ผมถอดจากตัวเครื่องมานะครับ แล้วเราก็มาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน อย่างแรกอันนี้คือแบตเตอรี่ที่ผมสั่งมานะครับ ตัวนี้ อ่า ยังไม่ได้แกะเลย ส่งมาจาก Central Trading นะครับ อ่า ถ้าใคร ถ้าใครจะสั่งก็โทรเข้าไปที่ศูนย์บริการไดสัน แล้วแจ้งรุ่นเข้าไป นะครับ แจ้งรุ่นเข้าไป อะไรจะมี part ตามนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้เป็นข้อมูลจากหน้าเว็บของเมืองนอกนะครับ ก็คือมันจะมีตั้งแต่หัวแปรงอะแดปเตอร์ฟิลเตอร์ นะครับ หัวดูด หัวปัด มีหัวต่างๆ ก็คือมีแยกชิ้นขายเลยนะครับ อ่า แบตเตอรี่ก็จะอยู่ล่างสุดนี่ แบตเตอรี่ อ่า ตัวนี้ไซโคน แล้วแต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนตัวไหน ถ้าแบตเตอรี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมสั่ง ดี ซี สี่สิบสี่ ตัวนี้ อ่า มันก็จะมาเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลย อันนี้คือกล่องที่เขาส่งมานะครับ มีคู่มือการติดตั้งพร้อมสกรูสองตัว แล้วก็ อ่า นี่คือลักษณะตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ แล้วก็ สองจุดสอง โวลต์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สี่สิบห้า วัตต์ ชั่วโมง เป็นแบบนี้ ดูกันนะครับ เป็นแบบนี้ ต่อไปผมจะแกะของเก่าออกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เทฝุ่นออกนะ ผมก็มีอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนนะครับ ก็มีไขควง อันนี้คือน็อตสองตัวที่มากับ แบตเตอรี่ตัวใหม่ เราก็จะไขน็อตตัวแรกนะครับ เป็นน็อตตัวนี้ ตรงนี้ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ง่ายๆ เวลาแบตเสียนะครับ มันก็จะใช้ได้แป๊บเดียว ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วครับ แต่นั่นนะ นี่น็อตตัวยาว ก็โผล่มาจากช่องหลัง ตัวนี้ นะครับ น็อตตัวยาวโผล่มาจากช่องหลัง แล้วคราวนี้มันจะมีน็อตตัวสั้นอีกตัวหนึ่ง น็อตตัวสั้นเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ก็ต้องถอดไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับ เราถอดตัวนี้ อันนี้เอาออก ครับ นี่ ก็จะเจอน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆใช้น็อตตัวเก่าก็ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ดึงออกนะครับ ดึงออกตรงๆแบบนี้ แค่นี้เลยนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ตัวเก่า แบตเตอรี่ตัวเก่าครับ และอันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ก็คือเหมือนเปลี่ยนฐานไปเลยด้านล่างนะครับ อืม เราใส่เข้าไป กดให้แน่น แล้วก็ไขน็อตเหมือนเดิมครับ ไขตัวเล็กก่อน เอาตัวเล็กมา เราก็ไขเข้าไปตรงนี้ เหมือนเดิม มีแค่ไขควงอันเดียวได้เลยนะครับ คุณแม่บ้านผู้หญิงผู้หญิงทำได้หมด แบตเตอรี่ไดสันมันจะแพงกว่าแบตเตอรี่ ของพวกยี่ห้ออื่นนะครับ สี่พันห้าร้อย ค่าแบตเตอรี่เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นดีไหม เซียวมี่อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าใครใช้ก็จะรู้ว่าไดสันเบากว่า ผมใช้ทั้งสองยี่ห้อนะครับ เซียวมี่ผมมี วี เก้า รู้สึกตัวนี้จะเป็น วี หก ก็ ไดสันจะเบากว่าและแรงกว่า จะดูดได้ดีกว่า แต่มันแพง อ่ะ ตัวนี้ผมใส่แล้วนะครับ เราก็ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปที่เดิม แบบนี้ เราก็เอาไปใส่กับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะก็จะได้แบบนี้ อืม แบตเตอรี่มีไฟมานะครับ โอเค อันนี้คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ Dyson DC สี่สิบสี่ ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ไดสันอยู่แล้วแบตมันหมด ก็แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนแบตของศูนย์จะอยู่ได้นานกว่าแต่แพง แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ สั่งจากในเว็บของ Copy อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะครับอันนั้นจะถูกก้อนละประมาณพันหนึ่งสำหรับท่านใดจะเปลี่ยนนะครับ ก็ถามว่าสั่งยังไงนะครับ สั่งที่บริษัท Central Trading โทรเข้าไปเลยนะครับ ศูนย์ สอง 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 เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ถึง เจ็ด หนึ่ง แปด หก นะครับ ตัวนี้โทรเข้าไปแล้วก็บอกรุ่นไดสัน แล้วก็บอกที่อยู่จัดส่ง แล้วก็โอนเงินนะครับ อ่ะ อันนี้สำหรับรีวิวการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Dyson DC สามสิบสี่ ขอบคุณมากครับ